เริ่มได้
วิธีทำแกงฟักทองนะคะ นี่คือวัสดุที่จะต้องใช้ ก็จะมีหลักๆก็จะมีฟักทอง เราก็หั่นตามใจชอบเลยหั่นชิ้นพอดีนะคะ แล้วก็เนื้อหมู อันนี้หมูบางคนอาจจะใช้เป็นไก่ก็ได้ อันนี้หมูเป็นหมูสามชั้น แล้วก็มีใบแมงลัก เพิ่มความหอมแล้วก็มีต้นหอม พริก แล้วก็ตะไคร้ อันนี้แล้วแต่ ว่าจะใส่เยอะใส่น้อย หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปโขลกกับพริก ก็กะปิ อันกะปิยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วแต่เราชอบน้ำปลา แล้วก็ เครื่องชูรสนะคะ
อูมามิ
ผงชูรส ก็หลักๆก็จะมีแค่นี้ค่ะวัสดุที่เราต้องเตรียมไปก็เดี๋ยวเรามาโขลกพริกกันก่อน นี้เราต้องโขลกให้ละเอียดโขลกพริกไป สักพักนะคะเราก็เอา นี่ ตะไคร้ ใส่เข้าไป แล้วก็โขลกให้ละเอียด นี่ก็เริ่มละเอียดแล้ว ก็ประมาณนี้ค่ะ พอเราตำ พริกตะไคร้ละเอียดแล้วก็เดี๋ยวใส่กะปิ เลย นี่ ครั้งหนึ่ง จริงๆแล้วกะปิเราใส่ตอนเราต้มน้ำเดือดๆก็ได้ แต่อันนี้ อยากใส่ตอนโขลกมันจะได้เข้ากันกับตะไคร้ จะได้หอมๆ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม ต้ม หรือแกงกันแล้วนะคะ ใส่น้ำ ประมาณ ลิตรนึงหรือกะเอาตามวัสดุที่เรามีค่ะ คนไหนชอบน้ำเยอะๆใส่เยอะๆอันนี้ประมาณ1 ลิตรนะคะที่ใส่ไป ก็รอให้น้ำเดือดค่ะ โอเค อันนี้น้ำเดือดแล้วนะคะเราก็เอาเครื่องที่เราโขลกใส่ไป หอมมากเลย
แค่กินก็กินขาด ดูเลนกล้อง
แล้วเราก็ตามด้วยฟักทองเพราะว่าฟักทองสุกยากกว่าหมู ใส่ฟักทองก่อน ระวังด้วยนะคะตอนใส่มันจะกระเด็น
ก็รอ
ทีนี้ก็รอให้ฟักทองสุกสักพักหนึ่งนะคะแล้วเราค่อยใส่หมูค่ะ ตอนนี้ฟักทองเริ่มสุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ปรุงรสกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวใส่น้ำปลา ใส่ไป แล้วก็ เครื่องเทศอันนี้คือ คนให้เข้ากัน จากนั้นเราก็ใส่หมูกันเลยค่ะ ก็ ให้หมูสุกนะคะต้มหมูให้สุก นี่ก็รอให้หมูสุกก่อนนะคะ ตอนนี้หมูสุกแล้วนะคะ ก็ขั้นตอนสุดท้ายเลยเราก็ใส่ผักนะคะก็เป็นใบแมงลัก ใส่หมดเลย แล้วก็ต้นหอม หน้าตาออกมาสวยงามมาก ตอนใส่ผักนะคะไม่ต้องเอาไว้นาน เดี๋ยวผักจะเปื่อย แค่นี้พอ เรียบร้อยแล้วค่ะแกงฟักทองใส่หมู ค่ะสำหรับรสชาตินะคะก็แล้วแต่ใครจะชอบเค็มจืดนะคะก็ ปรุงตามใจเลยนะคะส่วนสำหรับแกงฟักทองอันนี้นะคะเราบางคนไม่ชอบฟักทองก็อาจจะใส่ฟักธรรมดาก็ได้ก็เปลี่ยนเป็นฟักก็ได้นะคะส่วนอุปกรณ์เครื่องต่างๆก็เหมือนกัน สำหรับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะบ๊ายบาย